สวัสดีค่ะ พี่พามีกิจกรรมดีๆ ที่จะปลูกฝังให้น้องๆ โตไปเป็นคนดีของสังคม เพราะงานนี้กรุงเทพมหานครได้ผลิตโฆษณารณรงค์ค่านิยมโตไปไม่โกง เพื่อให้เยาวชนมีจิตสำนึกที่ดีในการต่อต้านปัญหาการคอร์รัปชัน กิจกรรมจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ของกรุงเทพมหานครในวันนี้
กรุงเทพมหานครจัดงานรวมพลังไว้ค้ำโตไปไม่โกงพร้อมเปิดตัวหนังโฆษณา
โครงการนี้จริงๆก็เป็นมีความ
4 ชุด เพื่อตอกย้ำให้เยาวชนไทยมีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีในการต่อต้านคอร์รัปชัน รวมทั้งกระตุ้นให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญในการช่วยกันสอนลูกหลานด้วย
นี่ผมคิดว่า
โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยสามารถเป็นพลังบริสุทธิ์ที่จะช่วยขับเคลื่อน
และนางทยาทีปสุวรรณรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงาน
ลึกอีกด้วย
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้น้องๆได้ยึดมั่นในค่านิยม
ว่า เด็กและเยาวชน
5 ประการ ได้แก่ความซื่อสัตย์ การมีจิตสาธารณะ ความเป็นธรรมทางสังคม กระทำอย่างรับผิดชอบ และเป็นอยู่อย่างพอเพียง ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปมากมาย ซึ่งน้องๆที่มาร่วมงานต่างชื่นชอบในการเรียนการสอนที่ไม่เน้นการท่องจำ เช่นการร้องเพลง เล่านิทาน เกมเสริมทักษะพร้อมสร้างความสามัคคีภายในกลุ่ม รวมทั้งการปลูกต้นไม้และการ walk rally เป็นต้นค่ะ งานนี้น้องๆได้รับทั้งความรู้และข้อคิดดีๆที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง แถมด้วยความสนุกสนานกลับบ้านเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ส่งท้ายรายการด้วยข้อคิดดีๆ อีกเช่นเคย ทำความดีทำได้ง่ายไม่ต้องรอนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวผู้เยาว์ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ